เพราะความรักที่ได้ร่วมสร้างและความรักที่ยังต้องซ่อมในคู่สร้างคู่ซ่อมได้ช่วงรักต้องรู้
เนี่ยแหละเขาบอกว่าเป็นที่มาที่ไปที่เราตั้งกระทู้
เหรอ
ถามคุณผู้ฟัง
เดี๋ยว เราแจกหนังสือยังเนี่ย
เอ้ยแจกโทษที
พูดดิพูดเลยพูดเลยเดี๋ยวลืมอีก
พูดเลยค่ะสำหรับประเด็น SMS วันนี้นะคะ
เอา SMS ก่อนนะท่านผู้ฟังนะ
ของวันนี้นะ
เอาของวันนี้
คุณคิดว่าค่ะนะคะความรวยความจนมีผลต่อความรักหรือไม่
กดตอบ กดตอบเลย
หนึ่งมี พี่อย่าเพิ่งกดหนึ่งมีค่ะกดสองไม่มีอ่ะพี่จ้อกดตอบว่าอะไรฮะ
ผมว่ามีส่วนแง่แง่
ทำไมพี่คิดเหมือนกันเลยคะ
อย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่ มันต้องมีเหลื่อมอยู่บ้างแล้วนะ
ก็ง่ายๆหนูว่านะปัญหาในครอบครัวส่วนใหญ่มาจากปัจจัยเรื่องเงินอันดับหนึ่ง
โอ้โห
ที่ทำให้คนเราทะเลาะกัน
มัน
หนูว่าเชื่อ
นะเอาเป็นว่าเอาสั้นๆเลยนะ
ฮะอ่ะ ใช่
รวยจนเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับมีผลต่อความรักหรือไม่ถ้ามีกดหนึ่ง ถ้าท่านบอกว่ารวยจน ไม่เป็นไรเลยขอให้เราได้รักกันเป็นพอนะอิ๋ว
ค่ะกดสองไป
กดสองเลย
อ๋อ
เอาแบบพระเอกนางเอกเลยนะ
ขอเหตุผลละกัน
แบบเพราะด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรเพราะดูละครมา
ค่ะ
ก็ตอบมา
เพราะชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นก็ได้
อะไรแบบนี้
เนาะนะคะ
นะครับ
ก็ส่งมาได้ค่ะนะคะ4838106ด้วยแล้ววันนี้ค่ะถ้าเกิดท่านผู้โชคดีของเรานะคะที่แบบว่าได้คัดเลือกให้เป็นคู่สร้างคู่ซ่อมได้ประจำสัปดาห์หน้าก็จะมาพูดคุยกับเราด้วยในรายการของเราใช่ไหมคะพี่จ้อสำคัญค่ะของรางวัลเราน่ารักมากต้องขอบคุณสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ
เหรอให้เรามา
ตอนแรกเห็นหนังสือตั้งข้างหน้าเรา นึกว่าแจกแค่หนึ่งเล่มไม่ใช่ค่ะแจกหนึ่งชุดเลย
นี่ จะบอกว่านี่เป็นผลพวงจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะฮะเขากรุณา
ใช่ค่ะ มาก
แจ่มใสเขากรุณาส่งมาหนึ่งชุดใหญ่
เป็นนวนิยายเขาบอกว่าเป็นนวนิยายค่ะนะคะ
อ่านเลยหน้าปก
ไม่ว่าจะเป็นนะคะบอกว่ามรดกรักร้ายด้วยนะคะอันนี้เขาบอกว่านวนิยายชุดรักร้ายค่ะ
เป็นซีรีส์อ่ะ
เป็นซีรีส์5 เล่มนะคะพี่จ้อ
อย่างนั้นอ่ะอ่านหนึ่งอ่านอันนี้
1มรดกรักร้ายค่ะ
อ้าวสอง
2นะคะภารกิจขโมยหัวใจแค่ชื่อก็น่าอ่านแล้วค่ะ3นะคะบอกว่าบ่วงแสงดาวค่ะพี่จ้อ4ค่ะมัศยาเร้นรักนะคะ6
โอ้โห โอ้โห
5นะจะไป6รักร้ายละลายใจค่ะ
ครับ
แต่ละอันเขาบอกว่าเป็นความรู้สึกดีๆที่เรียกว่ารัก
เป็นซีรีส์มันหนังสือซี
ซีรีส์ความรัก
หนานะครับท่านผู้ฟังครับที่เคารพรักทุกท่าน ประมาณ1นิ้วครับสำหรับโดยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ สวยอ่ะพี่จ้อ
ผมคิดว่าท่านใช้เวลาสำหรับผมนะฮะ ผมว่าปีหนึ่งอะ
ไม่ถึงพี่จ้อเพื่อนหนูที่เป็นคนชอบอ่านนิยายแป๊บเดียว
เหรอ
แป๊บเดียว
อ่านยังไงครับน้องอ่านโอ้โหนี่เล่มละ1นิ้วเต็มๆมันจะเร็วขนาดนี้เนี่ย
เขาอ่านแป๊บเดียว เขาอ่านแป๊บเดียวพี่จ้อคนที่ชอบนิยายใช่
จริงเหรอ โอ้
เขาจะชอบเป็นชีวิตจิตใจมาก
แล้วมันอ่านแล้วข้ามเอาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ห้ามสิเขาก็อ่านของเขาแหละพิจารณาของเขาแหละ
เหรอ
ใช่ค่ะแต่อย่างเราคืออ่านแล้วเราก็เบื่อเราก็วางใช่ไหมคะแต่คนที่เขาชอบเขาจะอ่านตลอดเวลา
อ๋อ โอ้โห แต่อย่างว่านะครับหนังสือมีหลากหลายแนวไอ้ผมนี่จะชอบพวก
อืม อ๋อ
เกี่ยวกับ
พี่จ้อยไม่พอ
อะไรกัน
มีแจกปฏิทินด้วย
ไปกันด้วยกันเลย
นี่ปฏิทินตั้งโต๊ะด้วยอีกหนึ่งอันนะคะ
แจ กณเดือนพฤษภาคมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คิดว่ายังทันอยู่ยังทันอยู่
คนที่ชอบอ่านนิยายอ่ะส่งมาแล้วกันเนาะนะคะ
สวยดีน่ารักนี่
SMS ของเราค่ะ
SMS ก็เหมือนเดิม 4838106 นะครับก็คือนี่แหละฮะพูดเรื่องเนี่ยความรวยความจนนี่แหละตอบ1ตอบ2แต่ว่าถ้าท่านจะแสดงความคิดเห็นเฉยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็วงเล็บมาแล้วกันว่าขอหนังสือ
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวก็จะ ทำการ จับฉลากแรนดอมให้
ใช่เนาะขอบคุณมากค่ะสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ
นะครับ
เพราะความรักที่ได้ร่วมสร้างและความรักที่ยังต้องซ่อมในคู่สร้างคู่ซ่อมได้ช่วงรักต้องซ่อม
ก่อนเลยพี่จ้อลืมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้
อะไรล่ะครับเนี่ย หนังสือเหรอ
หนังสือ SMS ของเราอย่าลืมส่งมาแล้วกันเนาะนะคะความรวยความจนมีผลต่อความรักหรือไม่ กด1มีกด2ไม่มีพร้อมเหตุผลด้วยนะคะ4838106ค่ะเมื่อกี้แก้ข่าวหน่อย
ว่าไง
ปฏิทินหนูอธิบายไม่ละเอียด
ทำไมอีกอะ
จริงๆปฏิทินคือเห็นน้องอิ๋วบอกว่าใช้ได้ยันลูกบวช
ใช้ได้ยันลูกบวช
1อันเนี่ยค่ะที่เราแจกคุณผู้ฟัง คือมันเป็นตัวเลขค่ะพี่จ้อ
ลูกบวชนี่ทำไมต้องไปยันเขาด้วยอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> มันเป็นคำพูด
อ๋อช่วงระยะเวลา
ใช่ เนี่ยค่ะมันจะมีตัวเลขพี่จ้อแล้วสามารถแบบ
พลิกไปได้เรื่อยๆโอ้โหนี่
พลิกไปได้เรื่อยๆปกติปฏิทินเราก็จะแบบว่าพอถึงเวลาอันนึงเราเปลี่ยนปีนึงเราเปลี่ยนที
อ๋อเหรอ
แต่อันนี้เขาอะแดปมาให้แล้วค่ะเราสามารถเปลี่ยนได้เลยพี่
นี่ทำออกมาแข่งกับปฏิทินของชาวอินคาเลยนะเนี่ย เขาปฏิทินกันที
อ๋อ
2-3 พันปีนี่ทำเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ถูก ตัวเลขก็เนี่ยเปลี่ยนได้พี่จ้อเขาน่ารักมากเลยนะคะมาแจกคุณผู้ฟังด้วยแล้วก็อย่าลืมแล้วกันเนาะนะคะสำหรับอันนี้ค่ะเราแจกนวนิยาย
อ่านอีกทีอ่านทีอ่านทีซีรีส์
เป็นเซตเลยค่ะนะคะ เป็นซีรีส์เนาะของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะชุดรักร้ายก็มี5เล่มด้วยกันที่เขาบอกว่าเล่มแรกเป็นมรดกรักร้ายด้วยนะคะเล่มที่2เป็นภารกิจขโมยหัวใจ เล่มที่3เป็นบ่วงแสงดาวค่ะนะคะ
แต่ละคนนี่เขาแต่งกันคนละเรื่องนะหน้าปากกาคนละคนกันเขาช่วยกันแต่งติดกันนะ
แต่งคนละเรื่องใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่จ้อแล้วก็มีมัศยาเร้นรักนะคะสุดท้ายรักร้ายละลายใจคือ5เล่มเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นนิยายความรัก
ขอโทษนี่รวมๆกันนี่ชุดละเป็นพันนะเนี่ยผมว่า
แพงพี่จ้อ
ไหนผมขอดูราคาสิ
มีที่คั่นหนังสือมีอะไรด้วยค่ะ
80,000โอ้ฮะ
เล่มละ 200-300 พี่จ้อ
นึกว่า 80,000 เห็นหลายสูหลายตัว
นี่
ไหนสิเล่มนี้เท่าไหร่เนี่ย
เขาบอกว่าความรู้สึกดีๆที่เรียกว่ารัก
โอ้โหนี่กิฟ
แล้วเลิศ
เล่มละประมาณ300 355อ่ะ
1,000 กว่าบาทพี่จ้อ ง่ายๆเท่านี้เลยคุณผู้ฟังเนาะแค่ส่ง SMS มาแล้วกันค่ะแสดงความคิดเห็นด้วยและเดี๋ยวเราจะได้เลือกผู้โชคดีสัปดาห์หน้ามาเข้าสายกับพี่จ้อในรายการคู่สร้างคู่ซ่อมได้ด้วย
4838106 นะครับ
ค่ะ
เพราะความรักที่ได้ร่วมสร้างและความรักที่ยังต้องซ่อมในคู่สร้างคู่ซ่อมได้